เลอค่าอมตะเหนือกาลเวลา ไม่ต้องเดินอามหาที่ไหน มาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอ ล่องใต้ชมรูปหล่อยันต์ยุ่งสวยล้มแชมป์เนื้อเงินโนสเนื้อทองระฆังเทหล่อที่วัด สวยเดิมเข้มขลังไม่เกรงใจใคร พระรูปหล่อโบราณรุ่นนี้ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะบรรดาลูกศิษย์นำไปบูชา และแขวนต่างมีประสบการณ์ต่างมายมกนานาสำหรับหลวงพ่อท้วม วัดศรีสุวรรณ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่กราบเคราพอ และศรัทธาของชาวบ้านในอำเภอท่าชนะ และทั่วทั้งจังหวัดสุราษฎร์ หรือแม้แต่กระทั่งส่วนภาคกลางที่เคราพระศรัทธา และเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของเกจิอาจารย์เมืองคนดีท่านนี้ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ จวบจนถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อท้วม วัดศรีสุวรรณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำตาปี ในการปลุกเสกครั้งแรกหลวงพ่อท้วม มาเป็นประธานในพิธีปลุกเสกที่วัดศรีสุวรรณ โดยมีการปลุกเสกร่วมกับพระเกจิสายใต้ในยุคนั้นทำพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เนื้อหามวลสารประกอบด้วยชนวนพระกริ่งรุ่นเก่าๆ หลายรุ่นหลอม ผสมจำนวนมาก เช่น ชนวนพระกริ่งนเรศวรเมืองงาย ชนวนพระกริ่งเอกทศรส ชนวนพระกริ่งจอมสุรินทร์ ชนวนพระกริ่งพุทธศรีหิง ชนวนพระกริ่งตากสินทชนวนพระกริ่งศรีนคร ชนวนพระกริ่งชินบัญชร และอื่น และได้ทำพิธีปลุกเสกในพระอุโบสถอันเป็นพิธีการปลุกเสกที่ถูกต้องตามตำรา ประกอบด้วยการลงอักขระเลขยันต์อันถูกต้องครบถ้วนตามกระบวนวิธีที่หลวงพ่อท้วมได้ร่ำเรียนมา หล่อหลอมสร้างพระพุทธคุณครบทุกด้าน หมายเหตุเนื้อทองระฆังสร้างจากเนื้อระฆังเก่า ระฆังใบนี้เป็นระฆังที่ใช้งานของวัดตั้งแต่สมัยองค์หลวงพ่อเจ้าอาราโทโทเก่าจำพรรษาที่วัดศรีสุวรรณ ระฆังใบนี้เป็นระฆังเก่าจากพม่าหล่อออกมาเป็นพระแล้วเนื้อทองระฆังสวยมากเทียบได้กับเนื้อสำริดโบราณ นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่สวยทั้งรูปแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และชนวนโลหะต่างๆ ที่นำลงเบ้าหลอมด้วยพิธีอันเข้มขลัง พุทธคุณครบทุกด้านนับว่าเป็นวัตถุมงคลที่สวยทั้งรูปแบบที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น